สวัสดีครับพบกับเราในช่องซาลามัด Channel เมนูที่จะทำในวันนี้คือปลาแกงส้ม แกงส้มปลาลูดู เดี๋ยวจะเอามือวัดขนาดให้ดูนะ ตัวใหญ่มาก
Ada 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 yang bikin. Ada ada.
ครับผม ส่วนผสมในวันนี้มีมะขาม เครื่องแกงส้ม ปรุงตามใจชอบ
แกงปลา
เน้นวัตถุดิบดี ปรุงไม่ต้องรุงรัง
จะไม่ลง
ใส่กะปิกับเครื่องแกง ขยี้ให้ละลาย
ว่าอะไรบัวปลาลูดูวะแกแน่ เอาไปกิโล
ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว อืมครับ พร้อมเสิร์ฟ เคล็ดลับการทานอาหารให้อร่อย ต้องทานตอนหิว Enjoy Enjoy อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องซาลามัดกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดี สวัสดี